สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสเตียนะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันพฤหัสบดีที่ 18 มกราคม 2567 นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิม บวกปรีวิวก่อนเกมนะครับ คืนนี้เรอัลมาดริดจะทำการแข่งขันกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ ก็เป็นเกมโกปาเดลเรย์รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะฮะ เจอเพื่อนข้างบ้านอีกแล้วนะฮะ คืนนี้เวลา 3:30 นะฮะ เวลาเดิมนะของถ้วยนี้นะครับส่วนข่าวอัปเดตวันนี้นะครับ ไปตามสถานการณ์อัลฟอนโซเดวีกันต่อนะครับ เขาบอกว่าวินิซิอุสทำงานแล้วนะฮะ เอเย่นวินีทำงานแล้ว เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เนื้อหาข่าวนะฮะ แล้วก็มีเรื่องราวของทางวินิซิอุสโทเบียสนะครับ ที่ต้องบอกว่า สโมสรของเราไม่ให้ไปเล่นทีมชาติอ่ะเป็นเนื้อหายังไง เดี๋ยวเราไปตามกันนะครับ และปิดท้ายด้วยปรีวิวก่อนเกมคืนนี้กับแอตเลติโกมาดริดนะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะก็ไปขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่มีกลุ่มคุยเรื่องฟุตบอลนะครับ ก็ไปที่ @teen99 นะครับคอบอลตัวจริงต้อง @teen99 นะครับเขาเป็นกลุ่มที่วิเคราะห์นะฮะรวมไปถึงมีทัศนะเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากสมัครสมาชิกก็สมัครได้เลยนะครับ รับไปเลยเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ฟรี หรือของลิขสิทธิ์มากมายอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ โปรโมชั่นประจำเดือนนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 มกราคมนี้นะฮะก็เป็นโปรโมชั่นแจกล้านต้นปี แจกฟรี 2024 รางวัลนะครับ มูลค่ากว่าล้านบาทนะครับ ไปทายผลสกอร์กันมีทุกวันมีทุกคู่ใครทายถูกลุ้นรับเงินรางวัลไปใช้นะครับ แอดสุดท้ายนะฮะก็เป็นกิจกรรมไทยเชียร์ไทยนะฮะแจกเสื้อฟุตบอลทีมชาติไทยลิขสิทธิ์แท้ 1,064 ตัวในช่วงทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 25 มกราคมนี้นะครับ ทุกอย่างครบจบที่เดียวที่ @teen99 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะฮะขอไปด้วยช่วงนี้แอดมันเยอะไปหน่อยนะแต่กิจกรรมอ่ะเดี๋ยวจะมีบางตัวเดี๋ยวก็จะหมดไปนะฮะตามเวลาเหมือนกันนะครับ มา สิ่งสำคัญครับวันนี้ผมขอไป โปรโมทก่อนนะฮะขออภัยด้วยนะครับขอเริ่มที่โปรโมทนะครับรายการใหม่ที่ผมจับมือกับช่องน้องสมตวยวัยรุ่นชุดขาวนะครับก็คือ Madrid Talk on Friday นะครับจะมาประจำทุกวันศุกร์ เน้นย้ำว่าทุกวันศุกร์เลยนะครับมาไลฟ์สดนะครับผมประจำทุกวันศุกร์นะครับเริ่มศุกร์19 นี้นะครับก็คือวันพรุ่งนี้เลยนะครับผมจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาตามกันนะฮะขอฝากไว้ด้วยนะกันนะครับ Madrid Talk on Friday นะครับแล้วก็ขอเริ่มที่ไป Happy Birthday นะฮะ เอเดมิลิเตากันหน่อยนะครับไม่ได้เล่นตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้ว ตอนนี้อายุครบ 26 ปีบริบูรณ์นะครับ คว้าแชมป์ไปทั้งหมดมาไล่เรียงกันแบบเร็วๆนิดนึงนะครับลาลิก้า2สมัยนะครับซูเปโกปาเดเอสปัญญา2สมัยยูฟ่าซูเปอร์คัพ2สมัยฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ1สมัยโกปาเดลเร1สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก1สมัยและก็โคปาอเมริกากับทีมชาติ1สมัยนะครับก็ขอให้สุขภาพหายเร็วๆนะฮะกลับมาช่วยทีมชาติกลับมาช่วยสโมสรให้เร็วๆแล้วกันนะครับสำหรับเอแดร์ มิลิเตานะฮะอ่ะ เข้าเนื้อข่าวจริงละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเริ่มที่อัลฟอนโซเดวีนะครับเนื้อหาตัวนี้นะฮะข่าวที่อัปเดตของอัลฟอนโซครั้งนี้เนี่ยมาจากรีเลโบนะครับคือต้องบอกว่ามีทุกวันนะฮะเกือบทุกวันด้วยซ้ำ <laughs> นะข่าวอัลฟอนโซเดวีนะครับ ในเนื้อหาของรีเลโบเนี่ยเขาบอกว่าวินีจูเนียร์นะครับได้พูดคุยกับอัลฟอนโซเดวีนะฮะหลายครั้งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับเพื่อพูดคุยและโน้มน้าวให้เดวีเนี่ยย้ายมาร่วมทัพกับเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโอ้โหเอเย่นวินีทำงานแล้วนะ ส่วนในรายของสโมสรเนี่ยในส่วนของสโมสรของเราเนี่ยแหละนะครับกำลังทำงานอย่างหนักนะฮะแบบเงียบๆนะเขาบอกแบบเงียบๆนะครับเพื่อเซ็นสัญญากับอัลฟอนโซเดวีและสโมสรก็มีทัศนคติอยู่เป็นแบบทิศทางเชิงบวกด้วยนะครับโดยความรู้สึกของสโมสรก็คือในแต่ละวันที่ผ่านไปเนี่ย เมื่ออัลฟอนโซไม่คุยนะฮะกับทางไบเยิร์นมิวนิกไม่คุยสักที สโมสรของเราเรอัลมาดริดรู้สึกดีใจรู้สึกปลาบปลื้มและคิดว่าอีกไม่นานแล้วจะถึงเวลาของเราที่จะดึงตัวอัลฟอนโซเดวีมา <laughs> อันนี้คิดเชิงบวกจริงๆนะครับซึ่ง ถ้าตามเนื้อข่าวนะฮะตามที่เราตามข่าวจริงๆก็จริงแหละนะครับที่ตอนนี้อัลฟอนโซเดวีไม่พูดคุยนะฮะหรือยังตกลงไม่ได้ในการขยายสัญญาเพิ่มกับทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วเขาก็ชอบมาดริดด้วยแล้ววินิซิอุสแม่งก็โทรไปอีก โอ้โห อย่างนี้ไม่มาได้ไงใช่ไหมคือเขาบอกว่าวีนีเนี่ย แม่งแสบนะแสบ <laughs> แสบยังไงคือจูดเบลลิงแฮมเนี่ยวีนีนะครับก่อนที่จะโทรไปหาเบลลิงแฮมเนี่ยไปประมาณว่าไปคอมเมนต์ใน IG นะฮะเป็นบางรูปก่อนนะฮะเริ่มต้นจากตรงนั้นนะครับพอแบบเบลลิงแฮมมาตอบ IG เสร็จปุ๊บอ่ะใกล้ๆถึงตลาดแม่งโทรไป บอกเบลลิงแฮมคุณย้ายมาอยู่กับทีมเราสิอะไรประมาณนี้สุดท้ายเบลลิงแฮมก็ย้ายมานะครับแต่ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่วีนีนะฮะมันมีเหตุผลอื่นๆด้วยแต่วีนีเป็นหนึ่งปัจจัยเฉยๆนะครับอัลฟอนโซเข้าแก๊ปเดียวกันนะครับณเวลานี้ ถ้าข่าวมันมาทิศทางเชิงบวกตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนถึงตอนนี้เนี่ยผมว่า สุดท้ายแล้วมาจริงเหรอ มาจริงนะฮะน่าจะ เกือบนะณเวลานี้น่าจะเกือบ 100% นะครับที่เราอะน่าจะได้ตัวอัลฟอนโซเดวีแต่ประธานเป้ที่เรามีข่าวแม่งมา3ปี3ปีครึ่งเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่า มันยังตกลงไม่ได้ยังคุยไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะดีไม่ดีคดีพลิกอีก นะครับอ่ะยังไงก็ช่างนะถ้าได้อัลฟอนโซมาโอ้โหฝั่งซ้ายนี่คือ ใครไม่ต้องตามแล้วกันนะฮะวินีนะฮะวินีกับอัลฟอนโซจบข่าว นะครับ แล้วก็ไปต่อกันที่เรื่องราวของทางวินิซิอุสโทเบียนะครับเป็นอีกคนที่เป็นวินี <laughs> นะฮะซึ่งหลายๆคนบอกว่าทำไมว่าไม่ปั้นขึ้นมาเป็นแบ็กซ้ายเอามาเป็น backup ก่อนก็ได้แล้วก็ แบบภายภาคหน้าอ่ะถ้าสมมุติดานี่กาบาคาวโรยราไปนะหรือว่าแกนะฮะก็ดึงขึ้นมาเป็นตัวหลักนะครับแต่สโมสรตอนนี้ยังไม่มีแนวโน้มขนาดนั้นนะว่าแบบจะดึงมาเป็นตัวจริงหรือว่าจะดึงมาประจำการชุดใหญ่แบบถาวรนะครับ อ่ะเป็นการอัปเดตของมาริโอคอเตกาน่าจาก The Athletic UK นะครับเมื่อก่อนสมัยก่อนอยู่กับมาก้าเนาะ เขาบอกว่าวินิซิอุสโทเบียเนี่ยแบ็คขวาดาวรุ่งวัย 19 ปีของเรอัลมาดริดนะครับจะไม่ไปเล่นพรีโอลิมปิกกับทีมชาติบราซิลเนื่องจากเรอัลมาดริดเนี่ยตัดสินใจให้เขาอยู่กับทีมนะฮะและได้ติดต่อไปยัง CBF หรือว่าสหพันธ์ฟุตบอลบราซิลแล้วเพื่อขอให้นักเตะเนี่ยอยู่ที่สเปน ทั้งหมดนะฮะทั้งหมดนี้เนื่องมาจากตำแหน่งแบ็คขวาที่ บางทีกลัวนะฮะกลัวแบบกลัวกาบาคาวเจ็บอีกนะครับซึ่งตอนนี้ทางท่านเทพนะฮะลูคัสบัสเกตก็เจ็บนะฮะแต่มีภาพล่าสุดว่ากลับมาซ้อมได้แล้วแบบนี้เลยนะครับเขาบอกว่า มันตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยคือมันไม่มีการเสริมไงมันเลยแบบมีความไม่ชัวร์ไม่แน่นอนนะฮะในตำแหน่งตัวจริงตัวสำรองวินีโทเบียสยังต้องให้อยู่กับทีมไปก่อนเพื่อเป็นขุมกำลังเชิงลึกนะครับไม่งั้นอ่ะคือถ้าสมมุติปล่อยไปแล้วอ่ะ จับพลัดจับผลูมา กาบาคาวเจ็บณเวลานี้สมมุติกาบาคาวเจ็บอ่ะแล้วท่านเทพเพิ่งเจ็บไปแล้วยังไม่ฟิต 100% โอ้โหจะใช้ใครนาโชแล้วนะตอนนั้น นะครับอ่ะแต่ยังไงก็น่าจะสรุปแล้วนะครับว่าวินีโทเบียสจะอยู่กับทีมเราต่อไปนะครับและปิดท้ายด้วยปรีวิวก่อนเกมนะครับคืนนี้เรอัลมาดริดก็จะไปเยือนแอตเลติโกมาดริดที่สนามซิบิตัสเมโทรโปลิตาโนนะฮะคืนนี้เวลา 3:30 นนะครับเป็นโกปาเดลเรรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะฮะรอบแรกเราผ่านมาแล้วนะครับผมรอบนี้กลับมาเจอเพื่อนข้างบ้านอีกแล้วเกมที่แล้วเราแม่งตบไป 5-3 เกมนี้ไม่รู้ว่าจะย้ำแค้นหรือว่าจะโดนล้างแค้น <laughs> นะครับอ่ะไปฟังความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมกันหน่อยนะครับฝั่งเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดนะครับของโค้ชซิมิโอเน่นะฮะเกมล่าสุดก็อย่างที่บอกนะครับเพิ่งแพ้เรอัลมาดริดในสเปนิชซูเปอร์คัพมาในรอบรองนะฮะ5-3 ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะกลับมาเล่นในบ้านของตัวเองนะครับน่าจะมีความแข็งแกร่งพอสมควรนะ ส่วนเกมนี้นะครับก็ยังจะขาดนักเตะหน้าเดิมๆนะครับอย่างเช่นบีโตโลนะครับเลอมาเดปายแล้วก็บาริออสนะครับส่วนเรนิลโดได้ไปรับใช้ทีมชาตินะฮะซึ่งตอนนี้มี African Cup of Nations ใช่ไหม ที่ทางนักเตะที่เป็นเกี่ยวกับชาติแอฟริกันต้องไปช่วยทีมชาตินะครับส่วนฝั่งทีมเยือนเรอัลมาดริดของโค้ชอันเช่นะครับเกมล่าสุดเพิ่งคว้าชัยนะฮะคว้าแชมป์ด้วยนะครับในสเปนิชซูเปอร์คัพนะครับจากการถล่มบาร์ซ่าไป 4-1 นะครับเกมนี้จะกลับมาเล่นในสเปนนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นดาร์บี้แมตช์เกมที่3นะครับเดี๋ยวมีอีกหนึ่งเกมจะกลับไปเล่นในลีกนะฮะซึ่งเป็นเกมนี้แหละ แต่ไปเล่นในสนามของเรานะครับผม ก็นักเตะบาดเจ็บหน้าเดิมอย่างที่ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วนะครับทีโบกุกตัวเอไดเมลิเตานะครับดาวิดอาราบาแล้วก็ลูคัสบัตเกตที่กลับมาซ้อมได้แล้วแต่ไม่มีรายชื่อในเกมนี้นะครับ อ่ะไปดู squad list กันหน่อยนะครับที่อันเช่พาขึ้นมานะในเกมนี้นะครับว่ามีใครกันบ้างนะครับผมก็ต้องบอกว่ามี ส่วนของทางชุดกาสติยาพอสมควรนะครับ ผู้รักษาประตูลูนินนะครับเกป้าดิเอโกเปนิโยนะครับผม กองหลังกาบาคาวนาโชฟรานกาเซียนะครับฟรานกอนซาลิสอะไรวะฟรานกาเซียรูดิเกอร์เมนดี้แล้วก็วินีโทเบียสนะครับกองกลางนี่แม่งเอามาเยอะมากเลยนะ เบลลิงแฮมนะครับโคลสโมริคามาวิงกาบาเบเดชูอามินีเซบายอสอาดากือแลแล้วก็มาริโอมาตินนะครับ ส่วนกองหน้าวินีโรดิโก โคเซลูแล้วก็บราฮิมดิอาสนะครับแล้วก็ไปดู line up 11 ตัวจริงกันหน่อยนะครับที่อันเช่พาขึ้นมานะฮะเดี๋ยวผมย้ายตัวแป๊บนึงนะครับโอเคนะครับผม เกมนี้ก็คาดว่าน่าจะมีการ rotation นะครับบางตำแหน่งนะครับเพราะว่าเกมที่แล้วก็ใช้นักเตะตัวหลักไปเยอะมากนะครับฝั่งเจ้าบ้านมาในแผน 3-5-2 นะครับ ก็ยานอุบลักเฝ้าเสานะครับมาริโอเอโมโซนะอเล็กวิเซลนะครับผม แล้วก็มีสเตฟานซาวิดนะครับเป็นกองหลัง 3 คนนะครับกองกลางนะฮะรวมถึงตัวแบ็กวิงแบ็กนะครับลิโนซาอุยีเกสโกเก้โรดิโกเดอปอลนะครับแล้วก็โมดิน่านะครับกองหน้าอับโรโมราต้าคู่กับอองตวนกริสมันนะครับส่วนฝั่งของเราเนี่ยเขายังให้เป็นลูนินนะ 4-3-1-2 นะครับผมหรือว่า 4-4-2 Diamond นะครับลูนินเฝ้าเสานะครับ back four ดานี่กับคาวรูดิเกอร์นาโชแล้วก็เมนดี้นะฮะกองกลางรวมถึงกลางรุกนะครับมีเฟเดบาเบเด้นะฮะออเรเลียงชูอามินีแล้วก็ให้เอดูโรคามาวิงกานะครับบางสื่อเขาให้เป็นพี่โทนี่นะฮะแล้วก็ตัวรุกนะครับเป็นจูเบลลิงแฮมนะครับกองหน้านะฮะเป็นบราฮิมนะเห็นไหม rotation บราฮิมคู่กับวินิซุสนะครับ ก็ ผมว่าอาจจะออกแบบนี้จริงๆนะ แต่ความรู้สึกผมอะผมคิดว่า ผู้รักษาประตูน่าจะเป็นเกป้า ไม่งั้นอะ มันจะไม่รู้ดิ คือผมเข้าใจนะหลายๆคนชอบลูนินเหนือเกป้าไปแล้วนะครับผมหลายๆคน <laughs> เห็นบอกว่าส่งเกป้ากลับเถอะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ตอนนี้ลูนินเขาก็แบบเขาก็ยังไงเขาก็เป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับแต่เกป้าเนี่ยดิซึ่งโอ้โหเกมช่วงก่อนหน้านั้นก่อนที่จะเลือกว่าใครจะได้เป็นตัวหลักนะได้เป็นตัวรองเนี่ยเกป้าก็ยังมีบทบาทนะแต่ นัดที่ผ่านมาเนี่ยนัดชิงอ่ะให้ลูนินอ่ะอันนั้นเข้าใจได้นะครับแต่นัดนี้ ไม่แน่นะฮะผมว่าอาจจะเป็นเกป้านะครับแต่ถ้าเป็นลูนินก็ไม่แปลกใจนะกองหน้าน่าจะเป็นแบบนี้นะในความคิดผมนะผมว่าไอเกมล่าสุดเนี่ย ที่ในสเปนในซูเปอร์คัพเนี่ยรู้สึก โรดิโก้เนี่ยแอบมีความ drop ลงเล็กๆนะครับถึงจะยิงประตูได้นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าแกไม่ค่อยมีความหวือหวาสักเท่าไหร่นะฮะ อาจจะเหนื่อยหรือเปล่ากำศึกหนักมาเยอะนะครับพักผ่อนได้นะฮะ เกมนี้ก็หวังว่าอาดากือแลนะจะได้ลงด้วยนะครับอ่ะส่วนทายสกอร์กันนะครับ เกมที่แล้วเราแม่งตบมาว่ะ 5-3 นะฮะทำให้เขากลับสเปนเลยนะ แล้วก็มาดริดดาร์บี้เกมแรกเราก็ ชนะเราก็แพ้ดิ <laughs> เราแพ้มา3-1ซึ่งเป็นการเล่นในบ้านของแอตเลติโกมาดริดนี่แหละนะครับ เกมนี้กลับมาเล่นที่แอตเลติโกมาดริดแต่เป็นบอลถ้วย ผมว่าแอตเลติโกแม่งจะเอาอ่ะ แก้แค้นอ่ะประมาณนั้นอ่ะถ้าเราเป็นฝั่งทีมเยือนอ่ะเราก็คิดจะแก้แค้นอยู่แล้วใช่ไหม แต่ผมรู้สึกว่ามันจะไปถึงแบบ ต่อเวลาจุดโทษนี่ไม่รู้นะว่าจะถึงหรือเปล่านะครับผมเดาเอาเป็น 1-1 ในเวลาแล้วไปต่อเวลาเราชนะ 2-1 อ่ะเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับลองทายสกอร์กันนะครับว่าเราจะชนะแพ้หรือเสมอนะครับที่คอมเมนต์ได้นะครับอ่ะแล้วปิดท้ายด้วยไปฟังบทสัมภาษณ์ของอันเชลอตติกันหน่อยนะครับอันเชให้สัมภาษณ์ ก่อนเกมนะครับบอกว่าทีมดีมากนะพรุ่งนี้เนี่ยเราอ่ะจะมีเกมที่ยากมากอีกเกมหนึ่งกับแอตเลติโก เนี่ยเป็นคู่แข่งระดับท็อปและพวกเขาเนี่ยแสดงให้เห็นแล้วในเกมซูเปอร์คัพ เกมนั้นอ่ะมีการเล่นในระดับที่เท่ากันนะครับและเราอ่ะคาดว่าเกมเนี่ยมันจะยากขึ้นไปอีกนะเกมนี้เพราะ พวกเขาเนี่ย เล่นในบ้านด้วยนี่แหละเป็นส่วนที่เราคิดว่าน่าจะยากที่สุด เราจะส่งทีมที่ดีที่สุดลงไปเล่นโดยคำนึงถึงการเดินทางและความเหนื่อยล้าของนักเตะนะครับ เราไม่ ได้เตรียมพร้อมสำหรับการยั่วยุอะไรที่เกิดขึ้นในสนามนะจากพวกเขาเนี่ยเพราะเราคิดอยู่เสมอว่าเรากำลังเล่นกับทีมที่แข็งแกร่งและผมมั่นใจว่าเกมนี้เนี่ยมันจะยากกว่าเกมซูเปอร์คัพ นะมันเป็นอีกหนึ่งถ้วยและ เป็นเกมที่เล่นด้วยทั้ง2ทีม ที่มีความกระหายในโกปาเดลเรย์อย่างมากทั้ง2ทีมเอาชนะกันได้นะครับเกมนี้จะยิ่งใหญ่ขึ้นเพราะมันเป็นแบบนัดเดียวจอดนะครับและเราต้องเล่นเพื่อชัยชนะนะครับยังไงก็อยากจะชนะแหละแต่คิดว่า <laughs> เชคก็พูดแบบเปลือยๆนะว่าเกมเนี้ย แม่ง มันน่าจะโดนล้างแค้น <laughs> แต่เราไม่ยอมหรอกอะไรประมาณนี้นะครับ มาดูกันนะครับก็ยังตามสไตล์นัทกัสเตียเหมือนเดิมนะครับเกมนี้ดูแน่นอนดูบอลสดด้วยนะครับตามช่องทางธรรมชาตินะมีหลายคนถามนะครับว่าดูทางไหนนะฮะผมดูตามช่องทางธรรมชาตินะครับแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยมาคุยสดหลังเกมนะครับแต่จะเป็นการคุยสดหลังเกมในฉบับรายการของนี่เลยนะครับ Madrid Talk on Friday นะครับซึ่ง มันประจวบเหมาะนะครับพอดีเลยนะคืออันที่จริงอะ รายการ Madrid Talk on Friday ที่ผมจับมือกับน้องสมตุ๋ยกัสติยาไอ้น้องสมตุ๋ยกัสติยาอะไรวะน้องสมตุ๋ยวัยรุ่นชุดขาวเนี่ยคือต้องบอกว่าจะพูดประเด็นหลักประเด็นร้อนภายในอาทิตย์ซะมากกว่าแต่ อาทิตย์นี้มันประจวบเหมาะนะครับกับเกมแอตเลติโกมาดริดก็เลยจะมาคุยกันพอดีเลยนะครับนะฮะเดี๋ยวมาคุยกันหลังเกมนะฮะใน Madrid Talk on Friday เป็นไลฟ์แรกของรายการนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตข่าวนะฮะก่อนจากไปนะครับขอฝากสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่ยังไม่มีกลุ่มคุยเรื่องฟุตบอลนะครับไปที่ @teen99 นะครับคอบอลตัวจริงต้อง @teen99 นะครับเขาเป็นกลุ่มที่วิเคราะห์นะฮะเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลรวมไปถึงมีทัศนะด้วยนะครับกลุ่มนี้เข้าฟรีนะครับผมส่วนใครที่อยากสมัครสมาชิกก็สมัครได้เลยนะครับรับไปเลยเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ฟรีนะครับผม หรือเลือกรับของลิขสิทธิ์อื่นๆอย่างที่ทุกคนเห็นในภาพก็ได้นะครับโปรโมชั่นประจำเดือนนี้นะครับแจกล้านต้นปีแจกฟรี 2024 รางวัลมีตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 มกราคมนี้นะครับ แล้วก็ไปทายผลสกอร์กันมีทุกวันมีทุกคู่ใครทายถูกลุ้นรับเงินรางวัลไปใช้ฟรีๆนะครับอันสุดท้ายนะฮะ ad จะเยอะหน่อยแต่ ad เนี้ยจะไปภายในวันที่ 25 นี้แล้วนะครับก็คือโปรโมชั่นไทยเชียร์ไทยนะครับผม เป็นการลุ้นเสื้อฟุตบอลทีมชาติไทยลิขสิทธิ์แท้ 1,064 ตัวนะครับตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 25 มกราคมนี้นะครับทุกอย่างครบจบที่เดียวที่ @teen99 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยสดหลังเกมในรายการ Madrid Talk on Friday กันนะครับสำหรับวันนี้ช่องนัดกัสติยาขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ